ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพริสก็จะมารีวิวโรงแรมที่ญี่ปุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่อยู่หลายวันนะคะ โดยโรงแรมที่เราจะรีวิววันนี้ก็เป็นโรงแรมที่อยู่ในฟุกุโอกะ นั่นก็คือ The Grand Residence Hotel Tenjin ค่ะ ที่ตั้งของโรงแรมนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เช่นฮากาตะพอร์ตทาวเวอร์ที่สามารถขึ้นไปชมวิวได้ ศาลเจ้าคูชิดะ ห้างชื่อดังอย่างคาแนลซิตี้ สวนสาธารณะหรือห้างอย่างมินะ Tenjin คือเดิน 10 กว่านาทีก็ถึงสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้แล้วสะดวกมากๆเลย การเดินทางจากสนามบินมาที่โรงแรม ถ้าขึ้นรถแท็กซี่ก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาที แต่ถ้าอยากขึ้นรถสาธารณะก็มีทั้งรถเมล์หรือว่าสะดวกหน่อยก็ขึ้นรถไฟจากสถานีฟุกุโอกะแอร์พอร์ต นั่งมา 4 สถานี ลงที่สถานีนากาสึ คาวาบาตะ แล้วก็เดินอีก 10 นาทีก็ถึงโรงแรมค่ะ โดยทั่วไปนะคะ โรงแรมในญี่ปุ่นเนี่ยมักจะคิดราคาต่อหัวค่ะ แต่ที่นี่คิดราคาต่อห้อง ซึ่งคืนหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ 15,000 เยนในวันธรรมดานะคะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยราคาก็จะแพงกว่านี้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของโรงแรมที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะปารีสอยู่ญี่ปุ่นหลายวันก็เลยอยากหาโรงแรมที่มันไม่แพงมากแต่ห้องใหญ่ก็เลยเลือกพักที่นี่เพราะจะเป็นสไตล์อพาร์ตเมนต์จะทำกับข้าวซื้ออาหารมาทานหรือแม้แต่ซักผ้าก็ได้ ซึ่งที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลยปารีสเลยอยากมารีวิวเผื่อเพื่อนๆคนไหนมาฟุกุโอกะปารีสคิดว่าโรงแรมแบบนี้สะดวกดีห้องก็ใหญ่พื้นที่ก็เยอะกว่าพักโรงแรมทั่วไปค่ะ ทุกคนตอนนี้ปารีสก็อยู่หน้าโรงแรมที่ปารีสพักแล้วนะคะ The Grand Residence Tenjin Fukuoka นะคะ ตึกที่อยู่ในซอยสูงๆนี่ที่มีเสาบังเนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวปารีสจะเข้าไปว้ายข้ามถนนก่อน ที่นี่ออกแนวอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็จะไม่มีพนักงานที่เคาน์เตอร์ แต่เขาก็จะส่งรายละเอียดตอนที่เราจองมาให้นะคะ ว่าเราต้องเช็คอินยังไงอะไรประมาณนั้นแหละ
เข้ามาแล้วไม่มีพนักงานทุกคนก็คือแบบว่าจะต้องทำการเช็คอินเอง อ๋อ แล้วเขามีวิธีสอนด้วย เดี๋ยวพาริสไปเช็คอินก่อนนะ
โอเคไหมโซฟา
ก็ที่หัวนอนก็จะมีที่ชาร์จแบตนะคะ เป็นปลั๊กนะคะ ใครไปไหนที่แบบว่าต้องใช้ปลั๊กเยอะนะคะ กรุณาเอาปลั๊กพ่วงมาเองนะคะ แล้วก็ตัวสายที่สำหรับใช้สำหรับปลั๊ก international นะคะ เพราะไฟที่ญี่ปุ่นกับไทยไม่เหมือนกันเนาะ แต่หัวปลั๊กก็จะเป็นแบบว่า2รูปกติ2รูแบบนี้นะคะ โอเคมี air conditioner นะคะ แอร์เย็นดีนะคะ ลองเช็คแอร์ด้วยนะ ถ้าสมมติหน้าร้อนนะคะ ถ้าห้องมันแอร์ไม่เย็น มีปัญหาจะได้ขอเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เป็นระเบียงออกไปข้างนอกนะคะทุกคน ระเบียงญี่ปุ่นเขาจะกั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างห้องเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเวลาหนีไฟแล้วเนี่ย เราไอที่กั้นแบบเนี้ยมันก็จะเปิดได้นะคะ เพื่อที่ว่าเราต้องวิ่งไปห้องที่มุมสุด มันก็จะมีแบบว่าเหมือนท่อให้เปิด แล้วเป็นบันไดหนีไฟลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคน โอเค แล้วก็โซฟาที่เห็นในห้องนะคะ สามารถปรับนอนเป็น sofa bed ได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ เผื่อใครมาแล้วก็แบบว่า อยากนอนโซฟานะคะ ตู้เสื้อผ้าเขาก็จะมีที่นอนนะคะ ผ้าห่ม ดูดิ เป็นแบบผ้าห่มที่นอน extra นะคะ มีหมอนด้วยนะคะ โอ๊ย ประตูหนักมาก เดี๋ยวพาริสขอไม่เปิดแล้วกัน เอ้ย ในส่วนของห้องครัวนะคะ เพื่อนๆมันก็จะมีแบบว่าใครอยากทำอาหารก็ทำนะคะเขาก็จะมีจานชามอะไรให้ แล้วก็เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ถ้าใครจะอาบน้ำนะคะ ต้องเปิดปุ่มนี้ก่อนนะคะ นี่เป็นอุณหภูมิน้ำนะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ ไม่งั้นอาจจะหนาวเกินไปนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ค่อยไปอาบน้ำได้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำเขานะคะ ก็จะมีเป็นอ่างล้างหน้าให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆอาจจะงงก็คือ อันนี้ก็จะเป็นตู้ เดี๋ยวพาริสจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของพาริสนะเขามีไดร์เป่าผมให้ แล้วก็มีชั้นวางของต่างๆนะคะ ส่วนฟากนี้นะคะเขามีอะไรให้บ้าง ปิ้ง เขามีแปรงสีฟันมาให้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มีแบบว่าเป็นแบบพวก เนี่ยค่ะ เป็นเกลือสำหรับแช่ในน้ำนะคะ ใครอยากจะใช้อ่างอาบน้ำแช่ตัวลงไปก็มีเกลือให้ แล้วก็มีพวก cotton bud นะคะ เพื่อนๆ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ เวลาเรามาพักที่ไหนนะคะ เพื่อนๆให้ลองทดสอบความแรงของน้ำนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่นี่นะคะ เนี่ยทดสอบความแรงของน้ำนะคะ เปิดอุณหภูมิน้ำเช็คดูนะคะ ว่าน้ำร้อนน้ำเย็นดีไหมนะคะ ก่อนที่เราจะแบบว่าถ้ามันมีปัญหาเราจะได้ขอเปลี่ยนห้องได้ก่อนนะคะ น้ำแรงดีก็โอเคใช้ได้ค่ะที่นี่น้ำแรง แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ทุกคนห้องน้ำก็คือว่าสามารถที่จะตากผ้าได้นะคะ นอกจากอาบน้ำแล้วยังตากผ้าได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะนี่มีปุ่มเป่าให้ผ้าแห้ง อันนี้ปุ่มเป่าให้ตัวแห้ง อันนี้ปุ่มความร้อนนะคะ เพิ่มความร้อน อันนี้ปุ่มอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องเอา Google Translate มาลองแปลดูนะคะ อันนี้ก็ให้ Air Flow แบบว่ามีการถ่ายเทอากาศ 24 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ควรเปิดทิ้งไว้เนาะ โอเค ถ้าเราซักผ้าแล้วเราก็มาตากได้นะคะ ห้องน้ำญี่ปุ่นส่วนมากจะใช้วิธีผลักตรงกลางนี่ผลักเข้าไปตึ้ง นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นราวไหมคะมีราวตากผ้านะคะอันนั้นก็เครื่องดูดอากาศมันก็ดูดของมันไปนะคะ เราก็เดี๋ยวปั่นผ้าเสร็จเราก็มาตากตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้นะคะ แล้วก็คนญี่ปุ่นก็ชอบนั่งอาบน้ำเนาะเพราะห้องน้ำเขาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ใครชอบนั่งอาบน้ำก็มีเก้าอี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาก็มีเป็น พวก body soap ค่ะ นี่สบู่เหลวนะคะอาบน้ำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของของ Paris นะคะซื้อมาแล้วก็นี่มีเป็น แชมพูกับ conditioner ให้ด้วยนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ที่นี่สะดวกจริงๆ โรงแรมนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครที่มาฟุกุโอกะ แล้วก็อยากจะพักหลายวันนะคะ เพราะว่า เขามีเครื่องซักผ้ามาให้ด้วยค่ะเพื่อนๆนี่สำหรับใครที่ไม่อยากขนเสื้อผ้ามาเยอะเนาะเพราะว่าจะเก็บพื้นที่กระเป๋าไว้ขนซื้อของกลับจากญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะมีผงซักฟอกให้ด้วยนะทุกคนนะ นี่ แล้วก็ถ้าใครอ่านไม่ออกนะคะ ปุ่มไหนคืออะไรนะคะ Paris แนะนำแอป Google Translate นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็กดเข้าไปเลยปึ้ง พอกดเข้าไป Google Translate นะคะ เราก็สามารถเลือกภาษาที่จะใช้แปลได้นะคะ นี้ Paris ตั้งเป็น Detect Language นะคะ ก็คือภาษาที่มันโชว์แปลเป็นภาษาไทยนะคะ นี่ กดเข้าไปเลยเอากล้องไปจ่อเลยค่ะเพื่อนๆนี่ มันก็จะบอกแปลให้อัตโนมัติเลยนะคะ ว่าปุ่มไหนคืออะไรปุ่มไหนทำอะไรนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็จะได้ใช้เครื่องซักผ้าได้อย่างไม่งุนงงนะคะ เพื่อนๆนี่ตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่อยากพักหลายวันนะคะโรงแรมนี้ นี่ค่ะตากผ้านะคะ เลือกเวลาได้นะคะ เป่าไปเลย4 ชั่วโมง จะได้มั่นใจว่ามันแห้ง <laughs> นี่ค่ะแพนดิสตากผ้าทิ้งไว้นะคะ โอ้ยเห็นปะมีลมเป่าเห็นปะ นี่ ดีจังเลยอะห้องน้ำญี่ปุ่นน่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะแยกมาจากโซนอาบน้ำนะคะ ทุกคนส่วนมากญี่ปุ่นจะเป็นแบบนั้นนะคะทำความสะอาดมันจะง่ายนะคะ ก็จะมีปุ่มนี่ปุ่มแบบว่า เครื่องดูดอากาศนะคะ น่าจะใช่เราควรจะเปิดไว้นะคะ อันนี้เปิดยังเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยเอา Google มาแปล ก็จะเป็นห้องน้ำแบบญี่ปุ่นค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นบ้างนะคะ ห้องน้ำญี่ปุ่นเขาก็จะมีแบบปุ่มเนี่ยค่ะ ปุ่มล้างก้น ปุ่มล้าง น้องน้องน้อยของผู้หญิงนะคะ ปุ่มปรับระดับความแรงน้ำนะคะ แล้วก็อะไรต่างๆนะคะ อยากรู้ก็ลองเอา Google Translate มาแปลดูนะคะ อะไรทั้งหมดทั้งมวลเสร็จก็กดหยุดนะคะ อันนี้ก็บางที่ก็จะเป็นอัตโนมัตินะคะ ในการที่จะ ฝัดนะคะ ในการกดนะคะ แต่บางที่ก็จะแบบว่าเป็นปุ่มให้กดเองนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่า น้ำแรงๆหน่อยนะคะ นี่ถ้าอยากให้เวลากดชักโครกแบบว่าน้ำไม่ต้องใช้เยอะนะคะ โหมดประหยัดก็กดลงล่างอย่างนี้นะคะ อยากน้ำเยอะก็กดขึ้นบนนะคะ เวลาพอเรากดแล้วเนี่ยเรากด ปึ้ง นี่น้ำก็จะไหลมาเราสามารถล้างมือได้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นแบบว่าประหยัดน้ำนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ระบบของญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะมีทิชชู่สำรองให้นะคะ
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม Paris ก็ขอจบการรีวิวโรงแรมที่ฟุกุโอกะของ Paris แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Thanks for watching. อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ